ซาบะสวัสดีครับ เด็กฝึกอยู่เหรอครับ
ใช่ครับ
เอ้ย
สวัสดี
เขามอง ฉันหิว ฉันบอกว่าฉันหิว
ของพวกเราอ่ะเป็นทีมอาสาใช่ไหมสุนัขของพวกเราเนี่ยคือสุนัขที่เราเป็นเจ้าของอยู่แล้วอยู่ที่บ้าน
อ๋อเป็นเจ้าของอยู่แล้ว
แล้วเอามาฝึกแต่
มาฝึก
ฝึกปกติมันก็ธรรมดาไปเราก็เลยฝึกให้มันค้นหาคนหายได้ด้วย
อ๋อถ้าเกิดแบบว่าเราซ่อนตังเมียแล้วเมียเราเลี้ยงสุนัขค้นหาเนี่ยมันจะหาเจอไหม
ได้
เขาเคยอารมณ์ไม่ดีแง้มไหมครับ
เคยครับ
แต่
แต่ไม่ได้แง้มจริง
เขาไม่แง้ม สอบปีหน้า
ใช่เพราะว่าเขาจะสอบปีละครั้ง
อ๋อ หนูต้องสอบให้ติดนะลูก
อีกหนึ่งโชว์ตอน4 โมงเย็นครับคือการช่วยเหลือ
ชื่ออะไรพี่
K9
ชื่อ K9 เลย เฮ้ยพี่ K9 เขากู้ช่วยมาประมาณกี่เคสได้นะ
ไม่ได้นับเลยค่ะ
ไม่ได้นับเลยเหรอ
ยาวเลยค่ะ
อ๋อ
คนเจ็บช่วงวันแรกๆคือทีมนี้แหละ
ช่วงวันแรกๆก็เป็นอ๋อ รับงานนี่ได้ประมาณกี่ปี
อยู่ที่สุขภาพหมาเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นหมาเราเองอยู่แล้ว
อันนี้เขาคือพันธุ์อะไรครับ
อเมริกันพิทบูลค่ะ
อเมริกันพิทบูลเลยโอ้โหความแข็งแรงเขาไม่เคยแง้มใครใช่ไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
อ๋อ
ว่าจะงานนี้แหละ
ถ้าเกิดสั่งให้เขาแง้มเขาแง้มไหม
ไม่มีคำสั่งนี้เลย
ไม่มีคำสั่งนี้ในระบบใช่ไหมครับ อ๋อ แสดงว่านายไม่กัดนะเพื่อน
จับได้เลยครับ
จับได้เหรอ
ได้ลองเอามือเข้ามาแล้ว
ง่ำ
ไม่ง่ำไม่ง่ำ
เฮ้ย
หัวนุ่มเลย
นายสนใจแต่อาหารในมืออย่างเดียวเลย
ใช่
อันนี้ต้องสต็อกไว้กี่เม็ดครับ
อ๋อมีอันเดียวครับ
อ๋อมีอันเดียวก็รออยู่เงี้ยนะ คนนี้ชื่ออะไรครับ
โอเลี้ยงครับตัวนี้โอเลี้ยง
โอเลี้ยง อายุ
อายุ6 ขวบแล้วครับ
6 ขวบ
ใช่ครับ
เออ
เป็นพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ด
อ๋อ อันนี้คือเขาเห่านี่คือเขาขอ
อาหารครับ
อ๋อ
เราเคยฝึกเห่าให้เขาอย่างนี้ครับ
อ๋อ ถ้าบอกให้เขาหยุดนี่เขาจะหยุดไหม
ก็หยุดนะ
อ๋อ
แต่คำสั่งหยุดจะเป็นคำสั่งไม่
เหรออันนี้ฝึกกี่ปีถึงเริ่มงานได้
2ครับ
ฝึก2 ปี
ใช่ครับ
อ๋อ
นั่งลง นั่ง สวัสดีครับ
เฮ้ย
กูดบอย
อันนี้อาหารจริงเหรอพี่
อาหารอกไก่ต้มครับผม
อ๋ออกไก่ต้มแล้วซอยไว้
ใช่ครับซอยไว้
อ๋อนี่เขากินตลอดเวลา
นี่ครับ ครับขาว
อ๋อ นายหิวตลอดเวลาเลยเหรอเพื่อน นายไม่เคยอิ่มเลยเหรอเพื่อน
เวลา 6 นาฬิกาครับเราจะมีการ ติดอยู่บนที่สูง
นายเขาอยู่กันเยอะๆอย่างเงี้ยเขามีทะเลาะกันไหม
อาจจะมีครับบางตัว
ไม่ถูกกัน
เขาก็ไม่ถูกกัน รู้วิธีเปิดโหมดการทำงานของเขาใช่
อ่า อ๋อ แล้วเปิดโหมดเขาเปิดโหมดยังไงอะ
ก็ยังซาบะยังหาอยู่ครับ
อ๋อยังหาอยู่อ๋อลืมไปลูกขอโทษโทษโทษ อย่างนี้ถ้าเกิดเวลาทำงานเขาเปิดโหมดการทำงานต้อง
ต้องเปิดสวิตช์ก่อนฮะ
จริงเหรอเปิดยังไง
ใช่ครับ เปิดยังไง พร้อมไหมพร้อม
อ่า เช็ด ปึ๊บ
แล้วก็ให้รางวัลเสร็จปุ๊บพอเขาเปิดสวิตช์เห่าแล้วปุ๊บเราก็จะสั่งให้เขาค้นหาเข้าไปอย่างนี้เลย
อ๋อก็คือเมื่อกี้คือขั้นตอนการเปิดสวิตช์การทำงานของเขา
ต้องให้เห่าก่อนใช่ครับ ให้เขาตื่นตัว
อ๋อตอนนี้คือตื่นตัวพร้อมทำงานแล้ว
การตื่นตัว ใช่ครับถ้าเกิดว่าสั่งไปค้นหาถ้าเกิดว่าเจอใครที่นั่งอยู่เขาก็จะเห่าทันที
แต่ เจอใครที่นั่งอยู่
นั่งหรือนอน
อ๋อคือ
ผู้ประสบภัยจะตั้งนั่งหรือนอนนะ
อ๋อคือเขาจะรู้ด้วยตนเองว่าถ้าเกิดเจอคนนั่งคนนอนหรือคนที่อยู่กับพื้นเนี่ยเขาก็จะเห่าเรียกเรา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเห่าแบบแจ้งเตือนว่าเจอแล้ว
ว่าเจอแล้ว อ๋อ
เราจะมีคำสั่งในการปล่อยเขา
อ่า
ถ้าเกิดค้นหาคนที่เป็นผู้บาดเจ็บอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคำสั่งอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
ค้นหาคนที่เป็นคนตายจะมีอีกแบบหนึ่งแต่ว่าไอตัวชุดคำสั่งอะครับ มันจะแล้วแต่เจ้าของเขาจะตั้งว่าไง
อ๋อแล้วอย่างอันนี้ถ้าจะให้เขาทำงานอย่างเงี้ยอ่ะ
อย่าง ผมก็จะบอกว่า ก็จะปลดปลอกคอแล้วบอกว่าค้นหาคนตายเนี่ยเราก็จะปลดปลอกคอเหมือนกันแล้วเราก็จะบอกว่า ซิก เขาจะจำ คำสั่งอันแรก
อ๋อ อืม <laughs> ค้นหาเหรอพี่
อ๋อไม่ครับ
อ่ะอันนี้งูกู้ภัย
ของผม
เอางูพี่เฉยๆไม่ได้เกี่ยวกับ K9
ไม่เกี่ยว
เอามาอุ้มเฉยๆอ๋อโอเคครับพี่อ๋อ โอเคครับตายแล้ว
รับแจ้งตึกถล่มหน่วยการแบ่งเป็นทีมตอนนี้กำลังใช้การของเราต้องการรัฐสาธารณเราครับก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับเพื่อมารวมตัวกันจัดตั้งทีมมาเพื่อแสดงการถล่มขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะเข้าทำการช่วยเหลือผู้ประสบภัย จำนวน3ราย
อันนี้คือกล้องที่ถ่ายภาพไปตรงนู้นใช่ไหมครับ
ส่วนของทางสารวัตรมาปฏิบัติการในครั้งนี้
พี่เป็นคนเจ็บเหรอครับพี่ ครับ เป็นคนเจ็บเหรอครับอ๋อโอเคครับ
ช่วยเหลือได้เลยบ้างนะครับถ้าคนประสบภัยอยู่ด้านนอกสามารถ ทุกคนรอคำสั่งอยู่ด้านที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ตรวจนะครับ
แล้วตัดภาพมาที่ K9 น้องเติน
ตอนนี้ทีมค้นหาเราได้ข้อมูลคร่าวๆมีผู้ประสบภัยที่ตอบเรากลับมานะครับฉะนั้นยืนยันที่ฝึกมาอย่างดีนะครับ
จะกินอย่างเดียว
ก็ทำการค้นหาผู้ประสบภัยเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า ดูนะครับ ก็จะไปได้ปาดเดียวก่อนนะครับตรงนี้น้องยืนยันที่อยู่ด้านใน
เนี่ยตอนนี้ K9 ยืนยันนะครับ
ต่อไปเรา เรียนเชิญ ผู้ว่า